การงานขึ้นมาได้ไพ่ Temperance นะครับ คนเกิดวันจันทร์ขึ้นมาได้ไพ่ Lovers
ฮะ
เราบอกว่าไพ่ Lovers การเงินที่เกิดวันจันทร์การเงินมีใช้สัปดาห์ที่นี้ไม่ขาดมือแต่ก็ไม่เหลือเก็บ
ครับ
ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ขึ้นมาได้ไพ่เก้าถ้วย
กันครับ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ครับเรื่องของการงานครับได้เป็นไพ่
ครับผม Temperance
Temperance
การงานขึ้นมาได้ไพ่ Temperance นะครับ การงานของคนที่เกิด วันจันทร์
วันจันทร์
คุณควรจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการตลาด
อืม
อาจจะมีการทำโปรโมชั่น หรืออาจจะมีอะไรพวกนี้ขึ้นมาช่วย
ครับ
นะครับ
ครับ
ทำให้งานของคุณเนี่ยดำเนินกิจการไปได้ด้วยดีสัปดาห์ที่นี้
คือมีการปรับอย่าให้นิ่งๆไปเรื่อยๆนะครับฮะ
ใช่ครับต้องมีปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วล่ะ ส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำนะครับ Temperance เปิดขึ้นมาว่าคุณต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองก็คือไง
อืม
ปรับเปลี่ยนเรื่องของ เสื้อผ้าหน้าผมนิดนึงอะไรนิดนึงบุคลิกภาพ
ดูลุค บุคลิกภาพนะครับ
นะครับที่จะไปสมัครงานไปสัมภาษณ์หรือไปอะไรก็แล้วแต่กับสองคือ
อืม
การปรับเปลี่ยนวิธีการเขียนส่งเอกสารรีซูเม่อะไรเนี้ย
ครับ
เปลี่ยนใหม่
ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าบางคนบอกอย่างนี้บอกว่า
ใช่ครับ
ฉันเป็นของฉันอย่างนี้บางทีอาจจะไม่ได้เข้ามาตรฐานกับสถานที่ที่เราไปสมัครงานเพราะฉะนั้นก็ปรับให้เข้ามาตรฐานนิดนึงครับไม่คืออาจจะต้องฝืนใจตัวเองนิดนึง
ครับ ใช่ใช่ใช่ นิดหนึ่ง
เวลาอยู่บ้านทำแต่งตัวไงก็ได้นะครับแต่ว่าออกข้างนอกอาจจะต้องนู่นนี่นี่นั่นอ่ะทีนี้คนที่เกิด
ครับ สวัสดีสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับนี่เรื่องของการเงิน
อันนี้การเงิ นคนเกิดวันจันทร์ เมื่อกี้การเงินคนเกิดวันจันทร์ขึ้นมาได้ไพ่ Lovers
ฮะ
เราบอกว่าไพ่ Lovers การเงินที่เกิดวันจันทร์การเงินมีใช้สัปดาห์ที่นี้ไม่ขาดมือแต่ก็ไม่เหลือเก็บ
ครับ เพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าคำว่า Lover นะครับ Lover นึกถึงตอนที่เรามีความรัก
ครับ
ตอนเรามีความรักใหม่ๆจีบกันใหม่ๆอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องโชว์ป๋า
ถ้าผู้ชายก็ต้องโชว์ป๋า
โชว์มีฐานะ โชว์ป๋าโชว์อะไรหน่อย
ถ้าผู้หญิงก็แบบบางทีก็ซื้อขนมให้แฟนอะไรเงี้ยนะเออหมายถึงว่า
ใช่ครับก็ต้องมี
ยังไม่จีบอยู่อะ
แบบว่าช่วยเขามั่งอะไรมั่ง
ฉันไป ช้อปปิ้งมาฉันก็คิดถึงเธอซื้อมาฝากอย่างเงี้ยอ๋อต้องเหมือนผู้ชายเพราะฉะนั้นพอถามเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นคือเหมือนกับคนที่มีความรักก็คือว่ามีเท่าไหร่ก็หมด
ซื้อมาฝาก ซื้อมาฝากอันนี้อร่อยนะร้านนี้นะซื้อมาฝากนะ ใช่ครับแล้วไม่ขาดมือด้วยยังไงก็ต้องหามาเปย์ให้ได้ในช่วงนั้นอ่ะไม่รู้มาจากไหนด้วยเงินอ่ะ
อ๋อ โอ โอเคทีนี้คนที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของความรักครับผมขออนุญาตครับส่งใจมาครับส่งใจมาครับส่งจิตส่งใจมาครับเรื่องความรักคนเกิดวันจันทร์ครับ
ความรักนะความรัก ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ขึ้นมาได้ไพ่เก้าถ้วย ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วถือว่าโอเค happy ดี
ฮะ
ส่วนคนที่ยังโสดไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าความรักของคุณเนี่ยมันหลบอยู่ด้านหลังเขาบอกว่ากล้าเปิดเผย
อ่า
บางทีแบบเห็นไหมยังเป็นลักษณะของคนที่นั่งกอดอกแล้วมีถ้วยอยู่ข้างหลังถ้วยมันคือความรัก มันคือข้างหลังมันคืออะไรพวกนี้ยังแอบแอบด้านหลังแบบยังเก๊กๆอยู่อะไรอยู่
อ่าฮะ อืม อืม อาจจะต้องทะลุกำแพงตัวเองออกมานิดนึงนะครับบอกเขาไปเลยนะครับบอก
ครับ